อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ยังอยู่กันที่อ่างซับประดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช
ไปวัน่ นี้เราจะไป เล่นกันริมเขื่อนไม่ใช่สิริมอ่างกันครับ
ใช่
อ่าถอยลูกพี่ถอย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโก๊ะครับ สักครู่สักครู่ มาเดินหน้ามาเลยครับ โอ้โหเหยียบ เหยียบศาสตร์เหยียบศาสตร์ไปทางนู้นครับ ไปหาที่เล่นกันครับที่โล่งๆ
ขี่ช้าๆชมไป
ขี่ช้าๆชมวิวไหนลองล้อไปทางอ่าริมๆหน่อยน้องโก๊ะ
ครับ
ลุยโคลนไหวหรือเปล่า
ไปทางนี้
ไปเลยไปชิดๆน้ำเลย
เหยียบหอยดังแกลบ
เหยียบเปลือกหอยดังแก้วไปอีก
ไปอีกเหรอ
ครับ เลย เป็นไงสบายสบาย
เสียงเหยียบหอยแบบกรอบแกรบกรอบแกรบ
เสียงเหยียบเปลือกหอยก๊อบแก้วก๊อบแก้วเลยนะครับ เอาพอจอเล่นกันตรงนี้นะครับ
โอ้โห โอ้โหสาหร่ายเต็มเลยอ่ะ
ไหนพี่แอม
โอ้โหเนี่ยเต็มเลย
โอ้โหสาลาย
เฮ้ปู
มาริโมะ
ปู
มีปูซากปูด้วย
ปูตุยแล้ว
โอ้บรรยากาศ ริมอ่างยังกับทะเลถ้าไปทะเลนึกถึงอะไร
นึกถึง
ว่าว <laughs> มีพ่อว่าวมาให้ด้วยอ่าเรามาเล่นว่าวกันก่อนครับเพื่อนๆครับ ได้ว่าวมากี่ลำเลย
สอง
สองลำครับโอ้มีบูมแมลงด้วยน้องโก้นี่
ว้าว
เล่นบูมแมลงกันไหม
เล่น
เฮ้ยนะมีเจ็ตสกีด้วย
ว้าวว้า
โอ้น่าจะมี banana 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 boat ด้วยนะพี่แอมเนาะน่าจะสนุก
บานานาบาบานานา
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราผูกเชือกก่อนเดี๋ยวมาเล่นกันครับแป๊บนึง น้องโก้วิ่งไปไหนครับลมอย่างแรงเลยนี่ยืนเล่นแบบพี่แอมนี่ครับ
มาไม่ไป
น้องโก้ทำมือเท่าๆกันพี่แอมสอนน้องหน่อยครับ
ก็ต้องทำมือเท่าๆกันครับ
<laughs> เล่นแบบพี่แอมนะเห็นไหม
โอ้โอ้
โอ้โห ลมแรงๆไม่ต้องวิ่งเลยครับ เห็นพี่เห็นไหมเห็นพี่แอมไหม พี่แอม ลองให้น้องเล่นของพี่แอมหน่อยแล้วพี่แอมมาเล่นของน้องครับ อ่ะยกเลยพี่แอม ยกเลยนะ เป็นที่คนหรือเป็นที่ว่าว เป็นที่คน <laughs> ความสุขอันเสี้ยววินาทีของพี่แอมก็เป็นไงพี่แอม
มันมันไม่ค่อยขึ้นแล้ว
เอาหมดลมแล้วไปเล่นบูมแมลงดีกว่าปะ
อันนี้ขึ้นอีกแล้ว
หมดลมแล้ว พี่แอมไป เฮ้ยบูมแมลงกลับมา บูมแมลงมันคว้างแล้วมันกลับมาครับน้องโก้ดูนะ ดูนะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ข้ามหัวพ่อไปโอ้โหยลง ดูสภาพพ่อครับทุกคนครับ ไปลงขี้โคลนมาเก็บบูมแมลงให้น้องโก้น้องโก้ เล่นแค่จานร่อนกับฟอร์มบูมแมลงเดี๋ยวมันลงน้ำเนาะ ไปไปเล่นกันครับโอ้โหดูวิวข้างหลังยังสวยเลยน้องโก้ พี่แอมโยงห่างกันแล้วก็ขว้างให้กัน
ก็ขว้างผิดด้าน
พี่แอมจะขว้างได้ไหมพี่แอม หืม <laughs> ยืนยืนใกล้ๆกันหน่อยมันไกลไปลูก อ่า <laughs> ขว้างอะไรซะรุนแรงน้องโก้ขว้างแค่นี้ก็พอ
นะคะ
โอ้โหจานร่อนเราก็ เบี้ยวซะไม่เป็นรูปร่างเลย อ้าวพี่แอมรับได้ครับ
ถ้าแบบเข้ามือปุ๊บเลย
โอ้ไปนู่นแล้ววิ่งแล้ว
มา
ดูตั้งท่าดูตั้งท่า
โอ้โห
ไป <laughs> ลงน้ำอีกครับพี่แอม
โอ้โอ้ ตะเลิด เอานะ เออ
จานมันเบี้ยวคว่ำไม่สนุกเลยเนาะพี่แอม ลมก็หมดบุมแรงก็ลงน้ำ ไปไปเล่นขุดอะไรกันดีกว่าพี่แอม ระวังหอยบาดเลยนะ ดูซิน้องโก้เราได้รถก่อสร้างมาเต็มรถเลยครับ เล่นกันสักหน่อยเนาะ
ใช่
ใส่ชูชีพกันให้ได้บรรยากาศเหมือนทะเลแต่ว่าไม่ได้ลงน้ำนะครับพี่น้อง
ใช่
<laughs> ทีแรกก็ตั้งใจจะลงใช่ไหมน้องโก้
ใช่
สาหร่ายเน่าน้ำมีกลิ่นนะครับ เหม็นตุตุ
เหม็นจุจุ
อ่ามาเล่นริมฝั่งกันก็พอเนาะ
ใช่แล้ว
มาขุดกันสัก รถสองรถสิพี่แอม มันมีกดดัมไม่ลงเหรอพี่แอม
ไม่รู้
โอเค เรียบร้อย เป็นไงน้องโก๊ะ
สนุก
สนุกใหญ่เลยมาขุดดินริม อ่างเก็บน้ำ ไปที่ที่น้องโก๊ะชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่เรามากันครั้งที่สองแล้วนะ เป็นไง
ดินมือเปื้อนดิน
อะไรนะ
มือเปื้อนดิน
มือเปื้อนดิน
ใช่
อ้าวเล่นดินไม่ให้เปื้อนดินจะให้เปื้อนอะไรล่ะพี่แอม นี่ แมคโครคันน้อยน้อย จะขุดได้ไหมไหนพ่อลองหน่อย ขุดได้อยู่ อ๋อ เขย่าทั้งคันเลยน้องโก๊ะ ผีเข้าเอาไม่ใช่ ทอยดินให้น้องโก๊ะ พ่อทอยดินให้น้องโก๊ะนะ
ครับ
สัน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  สัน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  สันสันสัน โอ้คันเล็กขุดไม่เข้าแล้วครับน้องโก๊ะ
เมื่อย
เมื่อยแล้วพี่แอม เอาไปเทไหนครับน้องโก๊ะพอแล้ว
เทในน้ำ
ไปเทในน้ำอีกอะ ไปเลยไปเทกัน ไปเทไปเทกบล่องตีนวัว รู้จักล่องตีนวัวไหมไปสำรวจตรงไหนมีตีนวัว โอ้ทำไมดังขนาดนั้นนะพี่แอม ก็ระวังหอยบาดเลยนะครับ
ค่ะ
ไปตรงโน้นหนู นี่มาตรงริมๆนี่ถึงจะเห็นร่องตีนวัวชัด นี่ไง มีร่องตีนวัวพี่แอม มีร่องตีนวัวครับแล้วก็มีร่องตีนหมาด้วยนะเนี่ยครับแล้วก็มีหอย นี่ระวังหอยบาดด้วยนะถ้าเหยียบเข้านี่อันตรายนะน้องโก้อย่าถอดรองเท้านะครับ เทเลย คนนึงจะเทตรงนึงคนนึงจะไปเทตรงนึง ไปเทเลยพี่แอม
อันนี้
มันจะออกไงครับพี่แอมมันผิดด้านนะครับพี่แอมดูด้วยนะอ้าวกลับมาเทที่เดิมอีกอะ <laughs> ไป
เอ้า
เป็นไงน้องโกะ ระหว่างทรายที่บ่อทรายบ้านเรากับทรายตรงนี้ไหนสนุกกว่ากัน
สายบ้านเรา
ทรายบ้านเราต่างสนุกกว่าแต่ตรงนี้ บรรยากาศ
ทะเล
ดีกว่าเหมือนริมทะเลเลยใช่ไหมพี่แอม
ใช่
ตอนนี้ เรากำลังอยู่กันริมอ่างเก็บน้ำนะครับ
ค่ะ
ดูน้องโกะบรรยากาศด้านนี้อย่างดีเลยครับ แต่ดูด้านด้านหลังพ่อสิครับ มืดมาก เพราะว่าเราเริ่มเก็บกันดีกว่าเด็กๆเพราะว่าเราต้องไปเก็บไปเก็บเต็นท์ของเราด้วยนะเผื่อฝนมาเดี๋ยวจะเก็บไม่ทัน
ใช่
กำลังสนุกเลยอ่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนครับ ฝนมา
เททรายทรายออกก่อน
กำลังสนุกเลยอะครับเพื่อนๆครับ ไปขึ้นรถ
ฝนมาไล่เราอีก
ใช่ เหมือนจะลงเม็ดแล้วพี่เอ็ม
โอ้ย
ใช่ไหมใช่ฝนลงเม็ดไหมไป เลย เอาเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ น้องโก๊ะพี่แอมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บของหนีฝนกันแล้วนะบ๊ายบายแล้วก็บ๊ายบาย หมอบหมอบเร็วเร็วหนีฝนกันเร็ว <laughs> โอ้เกือบเก็บของหนีฝนไม่ทันน้องโก๊ะ
ใช่
ไปกลับบ้านกันเข้าหน้ารถเลยลูกฝนมาแล้ว